ก็กราบสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชม จงอย่าละสายตากับผมแล้วกันล่ะ คำว่าได้ออเตอร์เวอร์เฟสนี่ผมไม่ได้ครับ ก็ลอง มาลองเรือที่ฝ่ายเติมกัน นี่ที่ฝ่ายเติมกันนะ อันนี้ผมเติมไปแล้วสี่ร้อยบาท เติมไปแล้วสี่ร้อยกว่าบาทนะครับท่านผู้ชม อันนี้แค่ลองไปสี่ร้อยบาทดู เสียเงินซื้อเกมนู่นเกมนี่มันก็ผิดนะครับ ผมก็เลยต้องหาราคาที่ถูกที่สุดไม่มีราคาแพงๆเลยสักเม็ด บางครั้งก็มีคำว่าหักภาษีก็มีนะ ก็มีบางครั้งแหละ แต่ราคาหมาอ้ำหาย <coughs> เดี๋ยวเราเข้าเกมแป๊บนึงก็กลับไปเนี่ย วิธีการโจมตีแบบทางอากาศ มันจะมีตัวนี้ออกมาใช่ไหม นี่มันจะเป็นตัวนี้ มันจะมีตรงนี้ไง ตรงที่ว่าข้อความนี้เห็น แต่ราคายิ่งแพงขึ้นเท่านั้นแหละ นี่คือราคาแข่ง สังเกตเวลาเติมมันจะเติมที่แพงๆเท่านั้นแหละ ราคาโดยก็ราคาสามร้อยกว่าบาท ลองกดครั้งแรกไปก็อาจจะเสียทีละเก้าสิบหกบาท เงินของเราเหลือสี่ร้อย เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง รอให้มาแป๊บหนึ่ง มาละ ราคาเก้าสิบหก ซึ่งคำเตือนมันจะเป็นตัวนี้เพราะผมมีเงินตั้งสี่ร้อยกว่าบาท ค่าธรรมเนียมและบัตรเครดิตและภาษีที่เกี่ยวข้องกับซึ่งทั้งผู้ขายและให้บริการมือถือเรียกเก็บอาจทำให้ยอดการซื้อการซื้อเพิ่มขึ้น ซึ่งราคาก็จะเพิ่มขึ้นตามกำหนด การแตะซื้อครั้งเดียวหมายความว่า คุณยอมรับข้อกำหนดในการให้บริการของ Google Payment ต่อไปนี้ ในที่ประเทศไทยนะนี้ประเทศสิงคโปร์ <coughs> แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนข้างบน อันนี้ครั้งแรกนะ ครั้งแรกอาจจะเสียทีละเก้าสิบหก ครั้งที่สองอาจจะเป็นแบบ สองร้อยกว่าบาท ยิ่งราคาแพงขึ้น ขอบคุณการซื้อของคุณประสบความสำเร็จ เรียบร้อยฉันเอง ใบแจ้งครับ อันนี้ใบแจ้งหนี้ พอมาครั้งที่สอง ราคาเป็นครั้งที่สอง เกิดด้านล่าง ผมจะเน้นแต่แจกเพชรนะ ไม่ผสมได้อะไรก็ได้หมด การซื้อของคนประสบความสำเร็จ และก็จะได้ความว่าฟรี กดที่ตรงนี้ นี่เห็นยังของฟรีนั้นนะ ไม่ใช่ปืนคู่กัน เคลียร์เรียบร้อย ฝาเติมเพชรฟรีๆ อย่าลืมด้วยนะ แต่เงินอ่ะโคตรคุ้มห้าสิบเก้าล้านฮะดี ห้าสิบเก้าล้าน ตอนนี้อัพไปเลยเห็นไหมได้ราคาเป็นพันพันหวย ราคาก็นี้แพงขึ้นตามไปตามดับ เนื่องจากว่าไปตามทางได้จะเอามา ถ้าคุณอยากได้ปืนนี้ก็เอาลองดูกัน ข้าประทานนะ แต่เป็นจะเบาหน่อย ได้ปืนฮาวครับ ก็กระเป๋า อาฟราไม่ต้องครับผมไม่จำเป็น แล้วก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก็ขอบคุณครับ